สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ เมื่อวานนี้ก็ได้รับพัสดุจากคุณยายหมอนะคะ ก็จะเป็นไม้ตบแมวสองอันน่ารักน่ารักมากเลยค่ะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณคุณยายหมอมากๆนะคะ ที่ท่านเอ็นดูแล้วก็เมตตาเด็กๆบ้านสามบุญ ได้มีของเล่นได้มีเสื้อผ้าที่น่ารักใส่นะคะ ถ้าไม่มีท่านแม่น้อยคงไม่มีปัญญาซื้อมาให้เด็กๆได้หรอกค่ะ เพราะว่าแม่น้อยก็มีงานที่ไม่ใช่งานประจำทำนะคะ อย่างวันนี้ก็แพ็คขนมไปส่งกว่าจะได้ตังมานะคะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงอย่างนี้นะคะแม่น้อยก็กราบขอบพระคุณท่านมากๆนะคะ ขอท่านมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยร่ำรวยค่ะ ท่านคิดสิ่งใดก็ขอให้ท่านสมความมุ่งมา่ปรารถนาในทุกๆเรื่องเลยค่ะ ค่ะ วันนี้แม่น้อยก็เอาน้องบุญทองมาป้อนยานะคะ ป้อนยาเช้าเย็นค่ะ วันนี้น้องให้ป้อนง่ายอยู่นะคะ เอาเด็กๆเข้าไว้ในกรงก่อนนะคะทำความสะอาดค่ะ เนี่ยค่ะก็แอบไปถ่ายพี่บุญชูมานะคะ พี่บุญชูของเรานอนเปโอ้ยขาชี้ขึ้นเลยนะคะ สบายใจที่สุดเลยหล่อมากเลยครับ หลังจากที่ให้อาหารทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะอู้อันนี้น้องบุญถมครับ บุญถมก็ชอบนอนเปลที่สุดเลย ก็ทำความสะอาดทำอะไรทุกอย่างนะคะแม่น้อยก็เข้ามาเล่นกับเด็กๆค่ะ เอาไม้ตบแมวที่คุณยายหมอซื้อให้นะคะ มาให้กับเด็กๆเล่นค่ะ แล้วก็แต่งตัวสวยๆหล่อๆให้นะคะ วันนี้น้องบุญเงินมาในชุดสีชมพูน่ารักมากเลยค่ะ มีแต่ออกประมาณสีชมพูนะคะ อย่างพี่บุญชูอย่างเงี้ยค่ะ ก็สีชมพู ไม้ตบแมวก็สีชมพูเป็นสีที่แม่น้อยชอบมากเลยค่ะ คือสีชมพูนี่น่ารักน่ารักที่สุดเลยค่ะ ตัวแม่น้อยก็ชอบนะคะ แม่น้อยก็ชอบสีชมพูค่ะเนี่ยค่ะก็เลยจับพี่บุญชูมาใส่สีชมพูซะก็หล่อเหมือนเดิมค่ะ ก็หล่อเหมือนเดิมนะคะโอ้ยอย่างเงี้ยก็ปีนขึ้นมาเล่นค่ะอยากขึ้นมาเล่นข้างบนก็ต้องปีนมาฝั่งนี้นะคะ เพราะว่าแม่น้อยเอาไม้ตบแมวยกขึ้นสูงๆอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเด็กๆก็ปีนขึ้นมานะคะ เอามาให้สองอันค่ะแต่ก็จับไม่ค่อยถนัดนะคะ อันนี้น้องบุญทอง น้องบุญทองก็น่าดูแผลก็แบบยังไงคะคือก็ทายาให้กินยาก็ดูไปอีกนะคะแม่น้อยก็ไม่แน่ใจว่าถ้ามันหายเนี่ย ก็น่าจะแห้งไปเรื่อยนะคะ แล้วก็แผลก็จะตกสะเก็ดหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะจะเป็นคล้ายๆน้องบุญส่งนะคะ ก็กินยาไปอีกก่อนนะคะเนี่ยค่ะ เป็นรูปดาวนะคะ น่ารักมากรูปดาวยิ้มนะคะเอ้ยอย่างน้องบุญเงินใส่ชุดนี้ชุดพอดีเลยนะคะ น่ารักที่สุดเลย น้องบุญทองใส่เสื้อลายนี้โอ้โหเท่มากเลยนะคะ สวยๆหล่อๆทั้งนั้นเลยค่ะ ก็เข้ามาเล่นกับเด็กๆนะคะ จริงๆแม่น้อยอยากอุ้มน้องแบบออกไปเล่นข้างนอกอย่างนี้นะคะ เอาใส่รถไปเล่นอย่างนี้นะคะ แต่แม่น้อยกลัวดูแลลูกตัวเองไม่ได้อย่างนี้นะคะ คือต้องการมีโมเมนต์แบบว่าอุ้มไปขี่จักรยานหรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าแม่น้อยกลัวกลัวน้องหลุดมืออย่างเงี้ยนะคะ คือชอบก็เล่นอยู่กับเขาก็เล่นอยู่ตรงนี้นะคะ เล่นแบบนี้แต่ว่าอยากเอาไปที่บรรยากาศอื่นแต่ว่าก็ไม่กล้านะคะ กลัวน้องตกใจอย่างอื่นอย่างนี้นะคะแม่น้อยก็ยังไม่กล้านะคะ แต่ว่า ก็คิดว่าจะอยากทำอยู่นะคะ <laughs> อุ้มเขาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่บ้านก็อุ้มอยู่แล้วอย่างเงี้ยนะอุ้มเขาอยู่แล้วนะคะ ก็รักเด็กๆมากเลยค่ะ เขาน่ารักนะคะ เขาน่ารักเขาไร้เดียงสา ดูอยู่กับเขาก็อยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ อยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะ อยู่เขาเรียกเราก็ได้ยินเขาทำอะไรเราได้ยินเสียงเขาตลอดเวลานอกจากว่าแม่น้อยไม่ได้อยู่แค่นั้นเองค่ะแม่น้อยไปทำธุระหรือไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าอยู่ใกล้ๆกันนะคะ กินก็ได้ยินเสียงนอนเราก็ได้ยินเสียงนะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ